สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CMRU Open World to ASEAN ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดโลกการเรียนรู้ เพื่อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและสร้างเครือข่ายทางธุรกิจแล้ว แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องระบบเงินตราเข้ามาเกี่ยวข้อง ในวันนี้ทางรายการจึงมีความรู้เกี่ยวกับระบบเงินตราของอาเซียนมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไทยใช้สกุลเงินบาท บรูไนดารุสลาม ใช้สกุลเงิน ดอลลาร์บรูไน ราชอาณาจักรกัมพูชา ใช้สกุลเงิน เรียว สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ใช้สกุลเงิน รูเปีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ใช้สกุลเงิน กีบ มาเลเซียใช้สกุลเงิน ริงกิต สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ใช้สกุลเงิน จัต ฟิลิปปินส์ใช้สกุลเงิน เปโซฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ใช้สกุลเงิน ดอลลาร์สิงคโปร์ และเวียดนามใช้สกุลเงิน ดองค่ะ ในครั้งหน้านะคะ รายการ CMRU Open World to ASEAN จะมาอัปเดตข่าวสารดีๆ เรื่องใด อย่าลืมติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ทางรายการ CNX News เจาะข่าวตรงใจคุณช่อง Lightbox เชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า CMRU Open World to ASEAN ที่ www.youtube.com นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ที่คอลัมน์เปิดประตูสู่อาเซียน ทางวารสารข่าวพิงราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ